ดาราตัวแม่คิดตรงสามีเลือกอยู่กันสองคน ไม่มีลูกก็สุขได้ หญิงรฐา นักร้องและนักแสดงสาว วันนี้ได้มาเปิดใจในรายการ Woody Interview เล่าเรื่องราวสุดซาบซึ้ง ที่ได้เป็นตัวแทนแม่ของเหล่า แอล จี บี ที คิว พร้อมอัปเดตชีวิตคู่คงไม่คิดมีทายาท เพราะมีความสุขอยู่กับตรงนี้แล้ว ด้วยการที่เป็นตัวแม่ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว มีหลายเหตุการณ์มากที่พวกเขาจะชื่นชอบในตัวคุณ เล่าเหตุการณ์ที่ประทับใจให้ฟังหน่อย หญิงรฐา เราก็ทำงานเป็นนักร้องจากเพลงจินนี่จ๋า ก็เกือบ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเติบโตของน้องๆกลุ่มนี้ที่เติบโตไปกับเรา จะเห็นเขาตั้งแต่เรียนรอดอ ใส่ชุดมาแล้วก็แบบพี่ขอลายเซ็นวิ่งตามรถเรา จนวันหนึ่งเขาก็เติบโตเหมือนกัน เหมือนกับทำรายการอยู่ในแกรมมี่ เห็นเขาเดินอยู่ในตึกแกรมมี่ เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวี จากแฟนคลับกลายเป็นน้องคนหนึ่งที่เราสนิท เพราะว่าเหมือนเราเติบโตมาด้วยกัน แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน ทำรายการออนไลน์ด้วยกัน ได้เพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมากกว่าแค่แฟนคลับ จนทุกวันนี้ก็จะไปเที่ยวดิสนีย์ ชอบดิสนีย์เหมือนกัน ส่วนอันนี้เรารู้สึกประทับใจ ส่วนใหญ่ก็จะมีเดินเข้ามาแล้วก็น้ำตาคลอ ตัวสั่นแล้วก็จับเรา พูดว่าแม่ทำให้หนูรู้จักตัวเอง เป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันจะทำให้คนคนหนึ่งได้รู้จักตัวเอง คำว่ารู้จักตัวเองมันใหญ่มากนะสำหรับหญิง การที่เราได้ come out กับทุกๆคนรวมถึงตัวเราเอง ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ให้ครอบครัวรู้ แล้ววันหนึ่งเขาก้าวมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม มีอาชีพที่ดีในสังคม เลยรู้สึกว่ามันก็เท่ดีนะ การที่เราเป็น สองพันสอง ราตรี เป็นอะไรที่สร้าง inspiration ให้กับคน พอได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวก็เป็นอะไรที่ผลักดันให้เขายิ่งมีพลังมากขึ้น หญิงรฐา ใช่ สำหรับหญิงเองรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เขานะเราด้วย ถ้าไม่มีพวกเขาสนับสนุน เชื่อว่าจินนี่จ๋าหรือตัวหญิงตัวพี่แคทเพื่อนๆในวง สองพันสอง ราตรี ก็จะไม่ได้เดินทางกันมานานขนาดนี้ เพลงมันทำงานได้มาเป็น ยี่สิบ ปี เพราะพวกเขานะ แล้วเราก็ได้มีคอนเสิร์ตขึ้นก็เพราะพวกเขาเหมือนกัน มันก็เป็นความรู้สึกของพวกเรา ก็โตกันไปถึง แปดสิบ ปี หญิงรฐา ก็ยังเต้นไหวค่ะ พูดถึงการเป็นตัวแม่แล้ว ในชีวิตจริงความเป็นตัวมัมจะเกิดขึ้นไหม หญิงรฐา ไม่ค่ะ คุยกับตูแล้วค่ะ คุยกันตั้งแต่ก่อนแต่งงานเลย ช่วงเวลาที่เราคบกัน จะคุยกันถึงอนาคตอยู่แล้ว เขาก็จะบอกว่า มองไม่เห็นว่าเราจะมีอนาคตในรูปแบบของการเป็นครอบครัวใหญ่หรือมีลูกหญิงคิดยังไง คือจริงๆ ถ้าหญิงแต่งงานเร็วกว่านี้ ประมาณ สามสิบ ต้นๆ คงคิดว่าหญิงอาจจะมี แต่พอหญิงแต่งเกือบ สี่สิบ แล้ว ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยดีกว่า ก็คิดเหมือนกัน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วยแหละ ที่เรายังชอบจะเดินทางใช้ชีวิตหลายๆ ครั้งที่เราเจอเพื่อนๆที่มีครอบครัว เขาก็จะบอกว่าไม่มีดีแล้ว เราก็เลยโอเค เลี้ยงลูกเพื่อนค่ะ ชอบ spoil ลูกเพื่อน ในการเกิดเป็นมนุษย์บางทีเราไม่ต้องทำทุกอย่าง ต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ รู้ในแบบที่เราอยากรู้พอ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขากำหนดมาให้เราอยากเป็นก็ได้ จริงๆ การมีลูกมันคงไม่ใช่ทุกอย่างเดียวมันมีสุขด้วย เพียงแต่เราอาจจะสุขอยู่กับตรงนี้และเราโอเคแล้ว ก็ต้องบอกว่าไม่มีความคิดไหนผิดหรือถูก คนเราย่อมมีความคิดต่างกันอยู่แล้วล่ะค่ะ เอาที่ตัวเองรู้สึกว่าใช่ และมีความสุขก็พอค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ